คุณเคยเจอไหม คนที่เก็บทุกอย่างไว้หมด ตั้งแต่กล่องกระดาษ ถุงพลาสติก ขวดน้ำ หนังสือพิมพ์เก่า หรือแม้แต่ของใช้ที่เสียแล้ว วางกองอยู่เต็มบ้าน แทบไม่มีที่เดิน บางคนอาจคิดว่าเขาแค่เสียดายของ หรือชอบเก็บไว้เผื่อได้ใช้ แต่ถ้าเป็นมากจนถึงขั้นไม่สามารถทิ้งของใด ๆ ได้เลย แม้ของนั้นจะไม่มีประโยชน์ หรือเสียหายไปแล้ว นั่นอาจไม่ใช่แค่นิสัยธรรมดา พฤติกรรมแบบนี้อาจสะท้อนภาวะทางจิตใจที่ซ่อนอยู่ ที่เรียกว่า HoardingDisorder หรือภาษาไทยว่า ภาวะชอบสะสมสิ่งของ ซึ่งวันนี้มีนาจะพาไปรู้จักว่า ภาวะนี้คืออะไร แตกต่างจากนิสัยรักของเก่าแบบทั่วไปอย่างไร และเราจะเข้าใจหรือช่วยเหลือคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้ได้อย่างไรบ้างทำไมบางคนถึงเก็บทุกอย่างไว้ โดยพื้นฐานแล้ว คนเราทุกคนมีแนวโน้มจะผูกพันกับของบางอย่าง สิ่งของบางชิ้นมีคุณค่าทางใจ เช่น ของขวัญวันเกิดจากคนรัก ภาพถ่ายครอบครัว ของชิ้นแรกที่ซื้อด้วยเงินตัวเอง แต่สำหรับบางคน ความผูกพันนี้มากเกินไป จนไม่สามารถแยกแยะได้ว่า ของอะไรควรเก็บ ของอะไรควรทิ้ง ของบางอย่างแม้จะพังแล้ว เสียหายแล้ว หรือหมดอายุแล้ว ก็ยังรู้สึกว่าทิ้งไม่ได้ หรือรู้สึกผิดหากต้องทิ้ง และเมื่อพฤติกรรมนี้รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนของสะสมเริ่มรบกวนชีวิตประจำวัน บ้านเริ่มรก ไม่มีที่เดิน ไม่สามารถเชิญใครมาบ้านได้ หรือมีผลต่อความสัมพันธ์ในครอบครัว นั่นคือสัญญาณว่าอาจมีปัญหาทางจิตใจเข้ามาเกี่ยวข้อง HoardingDisorder คืออะไร HoardingDisorder คือภาวะทางจิตเวชที่ทำให้ผู้ป่วยรู้สึกวิตกกังวลมาก หากต้องทิ้งสิ่งของ แม้จะเป็นของที่ไม่มีประโยชน์หรือมูลค่าก็ตาม อาการสำคัญมีดังนี้ เก็บสะสมของจำนวนมากจนเต็มพื้นที่บ้าน รู้สึกเครียดหรือเจ็บปวดเมื่อมีคนมายุ่งกับของที่เก็บไว้ ไม่สามารถจัดการหรือจัดระเบียบของเหล่านั้นได้ บ้านเริ่มรก ไม่สามารถใช้พื้นที่ตามหน้าที่ได้ เช่น เตียงไว้หลับ ห้องครัวไว้ทำอาหาร มีผลต่อชีวิตประจำวัน เช่น ใช้ชีวิตลำบาก ความสัมพันธ์กับคนรอบตัวมีปัญหา สาเหตุของภาวะนี้ยังไม่แน่ชัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่งานวิจัยพบว่ามีความเกี่ยวข้องกับพันธุกรรม ปัญหาทางสมองในด้านการตัดสินใจ และการควบคุมอารมณ์ ประสบการณ์ในวัยเด็ก เช่น การสูญเสีย ภาวะซึมเศร้า หรือวิตกกังวลเรื้อรัง ไม่ใช่ทุกคนที่เก็บของเก่าคือคนมีปัญหา จุดสำคัญที่ต้องแยกให้ออกคือ สะสมอย่างมีความสุขกับสะสมจนทุกข์และเป็นอันตราย บางคนเก็บของเพราะชอบ เช่น สะสมเหรียญ สแตมป์ ตุ๊กตา ของทุกชิ้นถูกจัดเรียง มีความหมาย มีการดูแล แต่หากเก็บของทุกอย่างไว้แบบไร้การคัดกรอง ของเสียก็ไม่ทิ้ง ของเน่าก็ยังเก็บ ไม่สามารถแยกแยะว่าของไหนจำเป็น ของไหนไม่ และเริ่มมีความขัดแย้งกับคนรอบตัวเมื่อมีใครแตะต้องของพวกนั้น นั่นอาจไม่ใช่แค่นิสัยแล้ว พฤติกรรมที่มักพบร่วมกับ hoarding กลัวว่าจะต้องใช้ในอนาคต คิดว่าของทุกชิ้นมีคุณค่า แม้จะไม่มีประโยชน์แล้ว เก็บของแทนการเผชิญกับอารมณ์ เช่น ความเศร้า ความเหงา ไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าจะทิ้งอะไร ปล่อยให้บ้านรกโดยไม่รู้สึกผิด บางคนที่มีภาวะนี้ยังมีแนวโน้มจะแยกตัวจากสังคม ไม่อยากให้ใครมาเยี่ยมบ้าน หลีกเลี่ยงการพูดคุยเรื่องความเป็นอยู่ และมักปฏิเสธว่าตัวเองไม่มีปัญหา แล้วคนรอบตัวควรทำยังไง หากคุณมีคนใกล้ชิดที่มีพฤติกรรมแบบนี้ อย่าพยายามบังคับให้เขาทิ้งของ เพราะนั่นจะกระตุ้นความเครียดและความรู้สึกถูกคุกคาม สิ่งที่ควรทำคือ เริ่มต้นด้วยความเข้าใจว่าของแต่ละชิ้นมีคุณค่าทางใจ ชวนพูดคุยเรื่องความรู้สึกมากกว่าการจัดของ เสนอความช่วยเหลืออย่างนุ่มนวลไม่เร่งรัด หากเริ่มรุนแรงควรปรึกษานักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์ ตัวอย่างที่พบได้บ่อย คุณป้าเก็บกล่องข้าวสารตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เพราะเป็นของที่แม่ซื้อให้ ผู้ชายวัยกลางคนเก็บอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เก่าเต็มตู้ ทั้งที่ใช้งานไม่ได้มานาน หญิงวัยเกษียณเก็บเสื้อผ้าลูกตั้งแต่เด็ก แม้ลูกโตแล้วและไม่มีที่เก็บ ในแต่ละตัวอย่างของเหล่านั้นไม่ใช่แค่สิ่งของ แต่มันแทนความทรงจำ ความรัก หรือความกลัวสูญเสียบางอย่าง นั่นอาจไม่ใช่แค่ทำไมไม่ทิ้งสักที ลองเปลี่ยนเป็นคำถามว่า คุณผูกพันกับของชิ้นนี้เพราะอะไร คุณอาจได้คำตอบที่ลึกกว่าที่คุณคาดไว้เลย ดูคลิปนี้ให้จบ แล้วคุณจะเข้าใจว่าของเก่าบางชิ้นอาจไม่ใช่ของมีค่า แต่เป็นความรู้สึกที่เจ้าของยังไม่พร้อมปล่อย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามรู้ไว้ใช้จริง เพื่อให้เรื่องใกล้ตัวแบบนี้ได้ถูกเล่าด้วยความเข้าใจ